ภายหลังพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีมีชื่ออยู่ในโผคณะรัฐมนตรีของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่ายอมรับว่าได้รับการติดต่อจากทางเลขานุการส่วนตัวของนายอนุทินให้ไปพบนายอนุทินในช่วงบ่ายเพื่อหารือถึงแนวทางการทำงานว่าต้องมีการปรับอย่างไรบ้างแต่ยังรอยืนยันเวลาเมื่อถามว่าพร้อมใช่หรือไม่พลเอกณัฐพลกล่าวว่าตนพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการจบภารกิจหรือปฏิบัติหน้าที่ต่อ เมื่อถามว่าการรับตำแหน่งครั้งนี้เป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือโควต้าคนนอกพลเอกณัฐพลกล่าวว่ามาในลักษณะคนนอกเมื่อถามว่าส่วนตัวอยากทำงานต่อไม่อยากเปลี่ยนม้ากลางศึกใช่หรือไม่พลเอกณัฐพลยิ้มและกล่าวว่ายังไม่มีความเห็นและเมื่อถามว่าการทำงานหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรพลเอกณัฐพลได้กล่าวว่าที่ผ่านมามีการวางโรดแมพ 4 ขั้นตอนสามารถปรับตามสถานการณ์และนโยบายของรัฐบาลใหม่ได้แต่ไม่ได้มีการเผยแพร่ออกไปเนื่องจากไม่อยากให้ฝ่ายกัมพูชาทราบวิธีคิด เมื่อถามว่าจากที่ได้รับการติดต่อจะมีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเพิ่มอีกหรือไม่พลเอกณัฐพลกล่าวว่าตนไม่ทราบเพราะได้รับการติดต่อเพียงคนเดียว
ก็พร้อมฮะคือพร้อมทุกอย่างอ่ะพร้อมให้จบภารกิจพร้อมให้ทำหน้าที่ต่อพร้อมทั้งหมดครับ
ส่วนตัวก็คืออยากทำงานต่อไม่อยากเปลี่ยนม้ากลางศึกอย่างที่เขาพูดกันใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ไม่มีความเห็นครับ
อืม
ตอนนี้ส่งประวัติส่งอะไรเรียบร้อยหรือว่ายัง
เดี๋ยวเข้าไปคุยก่อนใช่ไหมฮะ
ได้เข้าไปคุยก่อนครับ
การทำงานนี่จะต้องเป็นแบบใหม่ไหมคะหรือว่าก็คือบนพื้นฐานเดิมที่เคยทำไว้ความต่อเนื่องอะค่ะ
จริงๆในโรดแมปของสบทกที่ผ่านมาเนี่ยสามารถปรับได้อ่อนตัวอย่างเช่น ตรงนี้ไม่ได้เผยแพร่ตรงนี้ออกไปเพราะว่าที่บอกแบบที่บอกไม่อยากให้ทางฝ่ายกัมพูชาได้ทราบวิธีคิดของผมนะครับแต่โรดแมปเนี่ยจะมี4ขั้นตอนแต่4ขั้นตอนเนี่ยไม่ได้กำหนดไทม์ไลน์เอาไว้สามารถปรับเข้มขึ้นอ่อนลงได้เบาลงได้ตามนโยบายนะครับก็คือขึ้นอยู่กับนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหรือนโยบายรัฐบาลใหม่
เมื่อถามว่าเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลใหม่จะทำให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาดีขึ้นหรือไม่พลเอกณัฐพลมองว่าคิดว่าดีขึ้นเห็นจากการแสดงความยินดีของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งหากดูจากข้อความก็สามารถประเมินได้ว่าน่าจะดีขึ้นเมื่อถามว่ามองฝ่ายกัมพูชามีความจริงใจหรือไม่พลเอกณัฐพลกล่าวว่าตนพูดอยู่เสมอว่าการแสดงออกทางสาธารณะเขาแสดงความจริงใจ เพียงแต่มีปัญหาหน้าแนว การเจรจาก็ทำไป แต่การป้องกันอธิปไตยก็เป็นหน้าที่ของกองทัพ ตนมีหน้าที่สองบทบาททั้งผู้เจรจากับฝ่ายนโยบาย เมื่อถามว่าท่าทีของผู้นำกัมพูชาจะทำให้การแก้ไขปัญหาราบรื่นหรือไม่ พลเอกณัฐพลกล่าวว่าดูคล้ายๆอย่างนั้น แต่ต้องรอผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ในวันที่ 10 กันยายน แต่ยอมรับว่าการประชุมของคณะเลขานุการมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ยังไม่พอใจสักเท่าไหร่ ซึ่งตนจะนำผลการประชุมเข้าที่ประชุมครม.และจะขอให้ที่ประชุมอนุมัติเพิ่มเติมในหลักการ เนื่องจากอยากให้มีความคืบหน้ามากกว่านี้ ซึ่งประชาชนก็อยากเห็นความคืบหน้า ว่าอยากให้ไปทางใดก็ว่ามา ตนไม่อยากให้ค่อยเป็นค่อยไป
ทราบเลยครับก็
ที่ได้รับแจ้ง
ตัวเองก็ยังไม่ได้รับทราบก็คือไปท่านไปคนเดียวนะฮะก็คือตอนบ่ายนี้ไปพบท่านนายก
คนที่ติดต่อมาคือท่านนายกใช่ไหมคะ
เลขาท่านนายกครับ
รัฐบาลใหม่นี่ปัญหาชายแดนจะดีขึ้นใช่ไหมครับไทยกัมพูชา
ก็คาดว่าน่าจะดีขึ้นถ้าดูจากทาง
ท่าทีของกัมพูชาใช่ไหมคะ
ใช่จากการแสดงความยินดีของท่านนายกรัฐมนตรีฮุน มาเนตจากข้อความที่ในหนังสือนะฮะก็สื่อมวลชนก็ลองไปดูข้อความในหนังสือที่ทางนายกรัฐมนตรีฮุน มาเนตนะครับแสดงความยินดีต่อท่านนายกรัฐมนตรีไทยนะครับที่ได้รับตำแหน่งใหม่เนี่ยนะครับดูข้อความก็ ประเมินว่าน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเองผม ก็จะไปพูดคุยว่าแนวทางของที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเห็นว่าอย่างไรนะครับแล้วก็ จะต้องปรับอย่างไรบ้างนะครับก็คงต้องตามนโยบายรัฐบาลใหม่ครับ
ดูแล้วเขาจริง
ล่าสุดวาสนาหนานน่วมนักข่าวสายทหารได้รายงานว่าอนุทินแยกหน้าที่กันเล่นปมเขมรนายกพร้อมคุยฮุนมาเน็ตกระทรวงการต่างประเทศใช้ช่องทางการทูตการเจรจาการทหารไม่มีลดราวาศอกปกป้องอธิปไตยชัดเจนขอให้ชีวิตของประชาชนทั้งสองประเทศมีความเป็นปกติสุขมีสันติภาพภราดรภาพวิถีชีวิตทำมาค้าขายกันได้ไม่ทำให้รายได้ขาดหายจากความไม่เข้าใจปัญหาที่พวกเขาไม่ได้ก่อนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าได้พูดคุยกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่เราเชิญมาพูดคุยที่พรรคภูมิใจไทยท่านมีแนวทางดำเนินการอย่างไรเพราะวันที่ 10 กันยายนจะต้องเดินทางไปประชุม GBC ที่เกาะกง สิ่งสำคัญที่จะต้องเรียนพลเอกณัฐพลนำไปเป็นส่วนประกอบสำคัญในการประชุมคือต้องหาทุกวิถีทางให้คนไทยหรือแม้กระทั่งคนกัมพูชาสามารถทำมาหากินค้าขายทำให้เศรษฐกิจของประชาชนทั้งสองประเทศกลับมาเป็นเหมือนเดิมส่วนการทหารก็ว่ากันไป เมื่อถามว่าเมื่อมีคณะรัฐมนตรีแล้วจะยกหูหานายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาด้วยตัวเองหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าจะดำเนินการทุกช่องทาง ทางการทหารก็จะไม่มีลดราวาศอกเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศเรื่องนี้ชัดเจน ส่วนเรื่องการทูตการเจรจาเพื่อหาข้อยุติให้ได้เราก็ใช้กระทรวงการต่างประเทศทหารก็ทำหน้าที่ไปกระทรวงการต่างประเทศก็ทำหน้าที่ไปใช้องคาพยพทุกด้านที่จะทำให้ความสัมพันธ์สองประเทศสู่จุดที่เป็นปกติเหมือนก่อนที่จะมีปัญหาความขัดแย้งผมขอให้ชีวิตของประชาชนทั้งสองประเทศมีความเป็นปกติสุขมีสันติภาพมีภราดรภาพมีวิถีชีวิตที่สามารถทำมาค้าขายซึ่งกันและกัน ไม่ทำให้รายได้ขาดหายเนื่องจากความไม่เข้าใจหรือปัญหาที่พวกเขาไม่ได้ก่อนายกอนุทินกล่าว
นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันเนี่ย จะมารับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ
เอาบิ๊กเล็กนะ
ทำงานอยู่แล้วมาทำต่อเนื่องเลยแต่คราวนี้ขึ้นว่าการ
สานต่อเลย อืม
นะ งานต่างๆจะไม่สะดุดเลย ศัพท์ทหารคือ ไม่เปลี่ยนม้ากลางศึก นะนี่ฮะ
เป็นสิ่งที่ผมปฏิบัติมาโดยตลอดในช่วง 2-3 วันนี้นะครับว่า เมื่อผมได้ เชิญผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีจากที่เป็นบุคคล ภายนอกนะครับ ก็จะนำมาแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ผมก็ได้ ใช้เวลา ในการ หารือ และในที่สุดก็ได้ ขอเชิญให้ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาล ชุดท่านแพทองธารเนี่ยนะครับ ก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ หรือพี่เล็กของผมเนี่ยนะครับ ก็ได้ไปขอความกรุณาให้ท่านได้ช่วย รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้กับรัฐบาลของผม เพื่อที่จะได้เกิดความมั่นใจว่า ภารกิจหน้าที่ในเรื่องของการ ดำเนินการเกี่ยวกับปัญหาข้อพิพาทระหว่าง ไทยกัมพูชานะครับ ได้ดำเนินต่อไปโดยไม่มีอะไร การสะดุดการชะงักนะครับซึ่งเราศัพท์ทหารก็บอกเปลี่ยนม้ากลางศึกก็ไม่เป็นสิ่งที่สมควรเป็นสิ่งที่ผมปฏิบัติมาโดยตลอด
ไม่เปลี่ยนม้ากลางศึกฮะก็จะเป็นบิ๊กเล็กนี่แหละ แล้วก็ให้อำนาจเต็มนะ จะบินไปเจรจา GBC ในฐานะรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเพราะยังปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกลาโหมใหม่ไม่ได้
ค่ะ
แต่ ออกข่าวไปแบบนี้กัมพูชาก็รู้เลย
ค่ะ
ว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยเนี่ยคือคนที่มาเป็นว่าการกลาโหมนะเว้ย
เออ
ไม่มีนะเว้ยขอถอน
<chuckles>
คุยกับกัมพูชาแล้วมักจะมีเสียงแบบนี้ นะ
เออ
แล้วโว้ยนี่ว่าการกลาโหมนะเว้ย
นี่ตัวจริงตัดสินใจได้
ตัวจริง ไม่มีต่อเนื่องคุยอะไรจบที่นี่ หรือจะเอา ต้องขึงขังคุยกับกัมพูชา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ